คุณณัฐวุฒิครับเมื่อวานนี้เกิดอะไรขึ้นฮะ
ประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐพาคณะชุดใหญ่ไปจังหวัดหนองคาย
ตื่นเช้ามานี่เป็นไง
ตื่นเช้ามาหนังสือพิมพ์ลงข่าวพาดหัวตัวเบ้อเร่อบอกว่าประวิตรประกาศล้มเพื่อไทย
อุ้ยแล้วทางพรรคเขาว่าไงมั่งครับ
เราเครียดเรากังวลเราปรึกษากันเลยนะครับ
เพราะอะไรฮะ
เพราะเราห่วงมาก
หมายถึงห่วงพรรค
ห่วงพลเอกประวิตรจะล้มก่อนครับห่วงพลเอกประวิตรจะล้มก่อนครับ
อุ้ยไม่ขนาดนั้นหรอกมั้ง
ไม่น่าเชื่อนะครับ คนเราหัวจิตหัวใจต้องอำมหิตขนาดไหน
ทำไมครับ
เดินต้องพยุงยังจะประกาศจะล้มชาวบ้านเขา
แล้วแบบนี้จะขึ้นเวทีปราศัยยังไงอะฮะ
เดินขึ้นบันไดกับเขาไม่ได้เพราะบันไดแคบไอ้คนพยุงมันขึ้นไม่ได้ครับ
อ้าวแล้วต้องทำไงอะ
ก็ต้องเอารถโยกก็ต้องเอารถโยกขึ้นมา
เอ้าท่านครับไปหนองคายนี่ต้องมีอะไรนะฮะ
มีเรา
เราไหนครับ
เราหมายถึงพรรคพลังประชารัฐพรรคพลังประชารัฐ
เอ่อแล้วเห็นบอกมีสโลแกนอะไรด้วยนะฮะ
ผมไม่รู้ไม่รู้แต่ไม่มีแรง
โอ้โหแต่ตอนนี้พรรคเพื่อไทยนี่เขามาแรงมากเลยนะ
ก็ว่าว่าไปก็แข่งกันสิครับแข่งกันใครชนะก็เอาไป
อ่ะโอเคแล้วในโซนภาคอีสานเนี่ยท่านหวังไว้เท่าไหร่
ผมจะไปรู้ได้ไงคุณผมไม่รู้คุณก็บอกว่าอ้าวไม่รู้อีกแล้ว
ผมยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะ
คุณจะไปรู้การข้างหน้าป่ะ
รู้อะไรนะครับ
รู้ไหมการข้างหน้า
อะไรนะฮะ
การข้างหน้ารู้ป่ะ
อ๋อหมายถึงอนาคตเหรอครับผมก็ไม่รู้เหมือนท่านนั่นแหละฮะแต่รู้แค่ว่าตอนนี้ประเทศมันยังไม่ดีพอเท่านั้นเอง
อ้าวก็ไม่พอใจเหรอ
เขาก็ไม่พอใจกันทั้งประเทศนะครับคุณอุ๊งอิ๊งเห็นแบบนี้แล้วเป็นไงบ้างฮะ
มั่นใจมากๆค่ะ สู้ได้แน่นอน